วันนี้ผมจะพามาดูบ้านแฝดสไตล์เดี่ยวในโครงการ Pleno สุขสวัสดิ์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบ้านแฝดสไตล์เดี่ยวที่ renovate แล้วหลังเดียวเลยในย่านประชาอุทิศ 60 ที่ราคาไม่ถึง 5 ล้าน เพราะว่า location ตรงนี้เดินทางเข้าสาทรง่าย พระราม 3 ง่าย ใกล้ห้าง โรงพยาบาล และก็มีมหาลัยชื่อดังอย่างเช่น มหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีด้วย และสภาพบ้านภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูไปครับ เข้ามาในส่วนของตัวบ้านนะครับ เราจะเจอกับ living area ก่อนเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็ต้องบอกว่าโซนนี้คือโซนห้องนั่งเล่นเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับบ้านแฝดหรือว่าบ้านแฝดสไตล์เดี่ยวเนี่ย ตรงนี้ถือว่า space ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยสามารถวางโซฟาตัว L ขนาด 4-5 คนได้เลย แล้วก็ทางด้านขวามือของผมอันนี้ก็สามารถ built in TV หรือว่าทำเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ แล้วก็ด้านข้างผมสังเกตเห็นได้ว่าบ้านหลังเนี้ยกระจกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นหลังเนี้ยชั้นหนึ่งจะให้ความรู้สึกว่ามันโปร่งแล้วก็โล่งมากๆด้วย ทีนี้ในโซนถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นโซน dining หรือว่าโซนทานอาหาร แต่ก่อนหน้าที่จะไปถึงโซนนี้จริงๆ ข้างๆโซฟาถ้าเราจินตนาการนะครับ จริงๆ สามารถวางโต๊ะสูงที่เป็นโต๊ะทำงานได้อีกหนึ่งโต๊ะมุมนี้เลยนะครับ มีสายอินเทอร์เน็ตแลนให้เรียบร้อยแล้ว ถัดมาที่ผมพูดถึงตรงนี้ อันนี้คือโซน dining ที่สามารถตั้งโต๊ะทานอาหารได้ 4-6 คน ตรงนี้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากที่จะต่อเติมบ้านนะครับ สามารถต่อเติมออกด้านข้างก็ได้ หรือว่าจะต่อเติมออกด้านหลังก็ได้ บางบ้านเนี่ยทำด้านข้างตรงนี้เป็นห้องพระ หรือว่าทำเป็นห้องทำงาน อันนี้ก็สามารถต่อเติมได้เช่นเดียวกัน และฟังก์ชันชั้น1นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีห้องน้ำชั้นล่างอีก1ห้องที่สามารถอาบน้ำชั้นล่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องครัวอีก1ห้องที่สามารถ built in ต่อเติมครัวได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าเราได้มีการวางระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 ในโซนของห้อง Master Bedroom นะครับ Sizing ของห้อง Master เนี่ยจริงๆ ผมว่าพอเหมาะเลยนะ เพราะว่าสามารถวางเตียง 6 ฟุต และยังมี space เหลือสำหรับการวางโต๊ะทำงานฝั่งนี้ได้อีกด้วยนะครับ และด้านหลังของผมอันนี้จะเป็นโซน Walk-in Closet ที่เราสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวให้ด้วย ที่ชั้น 2 นะครับจะมีห้องน้ำทั้งหมด 1 ห้อง และตัวห้อง Master นะครับมีประตูที่สามารถเชื่อมไปยังห้องน้ำนั้นได้ด้วย และอีก 2 ห้องที่เหลือนะครับเป็น 2 ห้องที่ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถตกแต่ง built-in ได้เต็มที่เลย แล้วก็ 2 ห้องนั้นนะครับ take view สวนทั้ง 2 ห้องเลย ห้องนั้นนะสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ห้องนอนก็ได้ ห้องทำงานก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปรายละเอียดกันครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดสไตล์เดี่ยวนะครับ ขนาดที่ดินจะอยู่ที่ 38.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 2 ที่จอดรถ บ้านหลังนี้รีโนเวทให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในราคาเพียง 4.59 ล้านบาทเท่านั้น บ้านหลังนี้นะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ทำงานในเมืองเป็นหลักเลย เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยห่างจากทางด่วนแค่ 5 นาทีเท่านั้น แถมยังวิ่งเข้าสาทรกับพระราม 3 เนี่ยใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้นเองด้วย และถ้าใครนะครับที่ทำงานในเมืองและรู้สึกสนใจบ้านหลังนี้ สามารถนัดชมติดต่อ HOME Real Estate ได้ทุกช่องทางเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านหลังนี้จะใช่ที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า